โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการคุมทีมแมนยูใน อี พี สองนะ ก็ อี พี นี้บูโน่เราก็ยังไม่หายเจ็บนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปลุยเกมแรกกันเลย โอ้โห แล้วอูกาเต้ผมเจ็บอีก แฮมสตริงฉีกขาด โอ้โห จะบ้าตายผมคุมแมนยู อ่ะ ส่งคอบบี้ไมนูลงแทน ก็ให้เด็กมาได้เรียนรู้ประสบการณ์เนาะ potential เขาสูงดี คอบบี้ไมนูเนี่ย ไปได้ถึง เก้าสิบเอ็ด แล้วเป็นลูก corner ของทางฝั่งแมนยูไนเต็ดนะ แล้วเปิดมา เปิดมา โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับทุกคน โอเคมาครับทุกคนมา ครึ่งหลังผมจะเปลี่ยนเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงแทนมาไทเดอร์ลีกเนี่ย แล้วก็เมสันเมาส์ลงแทนเอนโซแล้วกัน มาซาลาอุยลงแทนแพทริกดอกู ไป ลุยเลย มาพีท้ายครับทุกคน แล้วก็เป่าจบไปก่อนนะ ก็ผลศูนย์ศูนย์นะทุกคนเสมอกัน แมนยูกับฟูลแลมนะ เจอกันในบ้านแมนยู มารายงานจากแมวมอง ผมจะให้ไปหา อ่ะ หลังมาคนนึงแล้วกัน หลังอายุเท่าไหร่ก็ได้ ราคาเท่าไหร่ก็ได้ มาดูเยาวชนแมนยูกันหน่อย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ potential อ่ะ แล้วดูไม่ได้ด้วย อาเซนมาก่อนแล้วกัน อุ้ย ผมมาดูทีมสำรองของแมนยู โต potential สูงๆถือว่าเยอะมากนะทุกคน มีแววสุดตอนนี้ทุกคนคือ ไทเลอร์ เฟดเดริสันนะ ก็ โอเวอร์ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบสาม นะ มีโอกาสขึ้น ห้าสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเก้า อันนี้คือมีแววสุดละ มา ดิโก้ดารั่วนะ อืม ไม่มีใครสนใจมัน มาคนต่อมาเจอกับทีมดุนดาร์นะ ในยูฟ่ายูโรปาลีกก็น่าจะ skip ได้นะ แมตช์นี้ไม่น่ามีอะไรสำคัญ แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับคนแมนยูไนเต็ดชนะดุนดาร์ไปได้ฮะ สี่ต่อสี่ประตูต่อศูนย์ มาในรายการคาราบาวครับ ก็แมนยูเจอกับโคเวนทรีซิตี้นะ เกมนี้น่าจะพอมีอะไรน่าดูหน่อย มาคนแล้วจังหวะนี้เป็นลูกเปิดจากทางโคเวนตี้ เปิดมา โอ้โห เนี่ยนอยเออร์เซฟไม่ได้ แล้วมาอามัดเยโร่อะวิ่งขึ้นข้างหน้า มีตัวข้างในจะจ่ายไหมหรือยังไง จ่ายขึ้นหลังกลับมาก่อน แล้วมา เอนโซไม่ดิเดียโร่แล้วตอนเนี้ย แล้วเดียโร่เปิด แล้วมงไปฮะทุกคน โจนัวเซิร์เซ่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ แล้วมาคอบบี้ไมนูอะ เล่นกับกานาโช แล้วไปที่แพทริกดอกู กานาโชวิ่งข้างหน้า ตัวข้างในมีเป็นโจโนเชเซ่ แล้วครึ่งบอลอยู่ แล้วเปิดมาเซิร์เซ่ฮะ สองประตูต่อศูนย์นะ โจชัวเซิร์เซ่ แล้วมาบอลบุกจากโคเวนที่นะ โอ้หลังแมนยูร่วมเหมือนกันเนี่ย แล้วมา ข้างในมีปาดไหมปาดโอ้โหไม่ยิงเองอะแต่ซ้ำเข้าไปได้นะ มันไม่ล้ำหรอวะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวให้ดูภาพช้านะ อ่าแล้วก็ยิงเองอะ อันนี้ อ๋อไม่ล้ำอะ มาแล้วขึ้นเกมจากทางแมนยูเดียโลมาให้กิดมันอองตัวกิดมันข้างหน้าเมโจชัวโซเซ่ จ่ายข้างก่อนให้อามัด อามัด แต่เปิดมาแล้วเป็นกานาโชโอ้โหมุงเข้ากรอบอะสามประตูต่อศูนย์ ไม่ดิสามประตูต่อหนึ่ง มาครับในช่วงครึ่งหลังผมจะส่งเมสันเมาส์แทนไออาร์มาเดียโลนะแล้วก็มาซาลาอุยแทนแพทริกดอกูนะทุกคน มาแล้วแมนยูเป็นลูกทุ่มอะ ทารั่วมาที่อองตัวกิดมัน กิดมันส่งให้ข้างในอ่ะเป็นคอบบี้ไมโนคอบบี้ไมโนหมุนแล้วก็ส่งให้โอ้โห เฉียดคานอะหรือว่าตัวเฟรจะได้แฮตทริกแล้ว มาคอร์เนอร์จากทางแมนยูติดต่อกัน แล้วโมงฮะเป็นโจชัวเซอร์เซ่อะทำแฮตทริกไปได้ในเกมนี้ มาแล้วเหมือนจะมีต่อทุกคนคอบบี้ไมนู มาที่ เหมือนจะเป็นเอนโซเล่นกับคอบบี้ ไปปาดขึ้นบนให้กานาโชฮะ เอามาซาอุย มาซาอุยเปิดมา โจชัวเซอร์เซ่โหเด็กคนนี้มีของว่ะ แล้วก็จบเกมไปทุกคนด้วยผลสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะทุกคนแมนยูชนะโคเวนที่ในบ้านไปได้ มาแล้วสิบหกทีมสุดท้ายเจอกับแอสตันวิลล่าคนในวันที่สิบ November ก็สิบพฤศจิกายน ตอนนี้กันยากันยาเสร็จก็ตุลานะทุกคนแสดงว่าเราเล่นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เกมเราก็จะไปเจอกับแอสตันวิลล่าในศึกคาราบาวครับ มาลินเดเลิฟมาขอลงนะในนัดที่เจอกับวูลแฮมตัน มาตามขอนะทุกคนลินเดเลิฟลงแทนเลนี่ยูโร โอเคก่อนอื่นขายแฮร์รี่ก่อน มาแล้วก็สัญญาใหม่กับแพ็กกิกแพทริกดอกูนะ ก็สัญญาเดิมของเขาคือผู้เยาว์นะแต่คือผมให้เขาลงทุนนัดเขาก็เลยโมโหอะสภาพจิตใจเขาเลยไม่ดี มาเดี๋ยวลองดูดีกว่าจะดีขึ้นไหมสภาพจิตใจเขาเนี่ย มาครับคนมาเป็นลูกทุ่มจากทาง แล้วก็เปิดมาเลยแล้วโอ้โหชนเสาแล้วเซิร์เซ่สามเข้าฮะ เหลือเชื่อลูกนี้แมนยู ออกนำก่อนนะจากลูกทุ่มฮะ ไม่ฮะ เอนโซเปิดมานะมงไปฮะชนเสาแต่ยังดีมีโจชัวเซเซ่ซ้ำ มาคาเซมิโร่ฮะ กานาโช แล้วเสียบอลโอ้โหเกือบไปฮะ คาเซมิโร่แล้วโอ้โหเสียบอลอีกแล้ว แล้วโดนนะอู้ไม่ยังไม่โดนนะน้อยเออเซฟไม่ได้ฮะ จ่ายกันอย่างควายเลยฮะ มาทุกคนมา กานาโชเอ้าแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาเลย มาครึ่งหลังนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นเอาเอนโซลงมาแทน โอ้โห ใจนึงอยากเปลี่ยนแทนมิสันเมาอะแต่มิสันเมากิมเล่นดี อ่ะ เดี๋ยวเอามาไทเดริกลงมาแทนลีเดอร์เลิฟแพทริกดอกู อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเนาะ อ่ะ ขยับเมาส์มายืนปีกแทนอามัด แล้วก็ลงเอนโซมา มา มาซาลาอุย เปิดมา แล้วมุ่งเช็ดมา โอ้โห แล้วเหมือนจะเคลียร์มาไม่ดีอะ ไปอะ แล้วไปแพทริกดอกู เปิดมาโจชัวเซ่ สองประตูต่อศูนย์นะฮะ ขึ้นนำวูฟมาตันอีกครั้ง มาคุณย่า แล้วปีของเขา ปีของเขาจะเปิดไหมหรือยังไง แล้วน่าจะยิงเอง ยิงเองอะนอเออร์เซฟได้ แล้วโอ้โห เป็นลูกทุ่ม ไม่ใช่ลูกทุ่มดิ ลูก corner ติดต่อกันเลย แล้วเปิดมา ยิงโหฉลับฉลับกองหลังกูด้วย มาครับทุกคน ดูภาพช้านะ นี่เปิดมา รับบอล เสร็จ ยิง อ๋อ ไม่ใช่แลบนี่หว่า มุมกล้องนั้นมันหลอกตาให้เห็นว่าฉลับ แล้วเป็น corner จากวูฟอีกครั้งนะทุกคน โอ้โหเสียวจริงๆ แล้วเปิดอะมงน้อยเออเซฟไม่ได้ฮะ มา เซอร์เซ่ฮะ แล้ววิ่งฮะ speed เหนือกว่านะเซอร์เซ่ ลูกนี้ โอ้โห เราจะส่งให้กานาโชฮะ กานาโช ยิงทำไม ตัวข้างในก็มี มา แล้วโกเมสเปิดบอลยาวอะ แล้วเป็นหวังฮีชานะ หวังฮีชาน speed speed มา น้อยเออน้อยเออน้อยเออโอ้โห คืนหลังไปก่อน แล้วกูเดส กูเดสปัดมา ปัดมาไม่ดี โอ้โห คุณย่ามุมแคบ แล้วมาครับวูบบุกอีกแล้ว โอ้โห มากูเดส มาที่กูเดสนะ แล้วกูเดสเลี้ยง เลี้ยงมา ยังไง ยิง เซฟ น้อยเออ โอ้โห ช่วยชีวิตไว้หลายรอบจัด มา ช่วงท้ายเกมอีกห้าที เปลี่ยนจอห์นนี่แวนลง แล้วก็เอาดารั่วลงแล้วกัน คอบี้ไมนูลงแทนเอนโซ เกมนี้เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ แม็กควายกองหน้าก็แย่แล้ว แล้วมา กาลาโช วิ่งเลี้ยงบอลมาข้างในมี โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าอีกแล้ว ก็จบเกมไปด้วยผลสกอร์สองประตูต่อสองนะทุกคน เล่นในบ้านวูฟเขา จริงๆออกนำไม่สวยนะแต่มาโดนตีเสมอ เขาเสนอกับดารั่วนะ เบอร์รี่สนใจ อ่าขายเบอร์รี่เลย เพราะไม่มีใครสนใจ ถ้ามันเบอร์รี่ไม่สนใจแหละ มาแม็กควายมาขอลงในนัดที่เจออิปสวิชทาวน์ทุกคน ก็ให้ลง มาเกมนี้น่าจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก skip ได้ทุกคน ก็ตามคาดนะทุกคนจบไปด้วยผลสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะ ชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้ เออแต่ผมลืมให้แม็กควายมาลงอ่ะ เดอริกเป็นผู้เล่นคนสำคัญ รู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้ลงเล่นในบทบาทผู้เล่นคนสำคัญอ่า มาก็ยูฟ่ายูโรปาลีกเจอกับทีมอะไรไม่ดูนะคนก็น่าจะ skip ได้แมตช์เนี้ย กูจะรู้อะแมนยูเสมอทีมเล็ก แถมเสมอทีมที่มันมีสิบคน โอ้โห จะบ้า แถมครองบอลแม่งน้อยกว่าเขาด้วย มาแม็กว่าขอลงในเกมที่เจอกับแอตตามิล่านะ ก็เกมต่อไปเจอกับแอตตามิล่าละ มา ครั้งนี้ไม่ลืมอะบูโน่ยังไม่หายเจ็บนะ ก็เหลือสามสัปดาห์อุกเต้เหลือสี่สัปดาห์ มา เอาดาลั่วแทนไอ้ดอกวน แล้วก็แม็กวายแทนลีเดเลฟ มาไทเดลิกแทนเลนี่โยโร แล้วก็อ่า ส่งเอนโซลงครึ่งแรกไปก่อน แล้วก็คอบบี้ไบนูลงแทนคาเซมิโร่ แล้วก็เอามิสันเมาแทนอองตวนกิดมันให้เขาได้พักบ้าง เดี๋ยวให้ลงครึ่งหลัง ถ้าเกมมันยังไม่ดี มาครึ่งแรกเสมอกันอยู่นะ ก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนการเล่นนะ ไอ้กิดมัน ลงแทนเดียโลแล้วให้ยืนหน้าคู่ไปเลย ส่วนกานาโชเนี่ยจะถอดออก มาเดี๋ยวเปลี่ยน มาไทลิกเป็น เลนี่โยโร แล้วก็ส่งพาทิกดอกูแทนกานาโช ทุกคนคงงงว่ะว่าอีหยังวะ มาขยับแผน formation เป็นแบบนี้ไงทุกคน ไป ลุย จะ work ไหมเนี่ย โหเลกแรกเสมอว่ะ เดี๋ยวไปดูเลขสองนี่ว่ะ การครองบอลเราสูสีกับเขานะทุกคนถือว่าเป็นคู่ปรับกันได้เลยแอตตาวิลล่ากับไอแมนยูเนี่ย จะว่าไปแมนยูกองหน้ากูไม่คุมหรอวะ ยิงหกเข้ากรอบห้าเข้ากรอบศูนย์ มา formation ใหม่ของเราในเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าจะ work ไหม เจอกับไก่เดือทองสเปอร์นะ น่าจะไหวอยู่แหละ เป็นทีมเล็ก ก็ตามคาดครับ เสมอสเปอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอเคครับคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็แมนยูอยู่อันดับเจ็ดนะ ก็ขยับมาหนึ่งอันดับ มาดูสถิติดาวซัลโวดาวิดนูนเยสก็ยังเป็นดาวซัลโวอยู่นะทุกคน โอ้โห ขายไปทำไมริเวอร์ แล้วก็โจโฉเซเซ่มีติดมานะ ลงสิบยิงสิบถือว่ามาตรฐานดี แล้วก็โจต้าไปสเปอร์แล้วเนี่ย สำหรับแอสซิสต์เป็นซาร่านะ ลงเก้าแอสซิสต์ไปเก้านักเตะยอดเยี่ยม มาติวคุนยา แล้วก็ผลการดำเนินการต่อเฉลี่ยคาซิมิโร่มึงได้ได้ไงวะ น่าจะลงน้อยนะ ไอค่าเฉลี่ยมันก็เลยเป็น เก้าจุดห้าศูนย์ เฮ้ย แล้วไอโจโฉเซ่เราได้ พี โอ ที เอ็ม นะ Player of the Month โอเค ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วย เจอกันในคลิปหน้านะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน